ทำเอาไอจีแทบระเบิดกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อนักร้องหนุ่มอย่างสิงโต นำโชคค่ะ ได้ออกมาโพสต์ภาพถ่ายแบบนะคะ เรียกว่าในแบบมืออาชีพเนี่ยยังต้องยอมแพ้ค่ะ ที่มาที่ไปของแฟชั่นเซ็ตนี้นะคะ สิงโต นำโชคบอกว่าเหมือนผมเคยไปถ่ายมาเมื่อสี่ปีที่แล้วจำได้ไหมที่เป็นที่ฮือฮามาก เพราะเหมือนคนเขาไม่เคยเห็น ครั้งนี้ก็เป็นอีกรอบนึง พอช่วงโควิดเราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วผมก็กินกินนอนนอนตื่นมากิน เสร็จปุ๊บก็คิดว่าเที่ยงกินอะไร ตอนเย็นก็กิน แล้วก็ไปนอน จนมีวันนึงรู้สึกว่าไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ออกไปทำงาน งั้นเปลี่ยนใหม่คือ ตื่นมาออกกำลังกายเลยแล้วกัน สักชั่วโมงหนึ่ง นั่งสมาธิอีกชั่วโมงหนึ่ง แล้วค่อยกินข้าว พอทำปุ๊บร่างกายแข็งแรง เลยได้มีโอกาสไปถ่ายอีกรอบนึงที่เพจเราซึ่งพี่ตุ๊กเขาก็ไม่ได้ถ่ายมาสักพักนึงแล้ว เหมือนติดช่วงโควิด เลยประเดิมด้วยเราซึ่งน่าจะเป็นคนแรกๆมั้ง แต่ไม่รู้ว่าแรกสุดหรือเปล่า คนคิดว่าภาพตัดต่อสรุปคือยังไง สิงโต นำโชคบอกว่าไม่บอก อันนี้ไม่บอก ต้องไปหาข้อมูลเอา อาจจะตัดก็ได้ หรืออาจจะไม่ตัดก็ได้ ไม่บอกเพราะมันดูน่าค้นหากว่า อยากให้ทุกคนลองไปค้นหาดูว่าไปเอาหุ่นใครมา เอ๊ะ หรือว่านี่เป็นหุ่นก้องห้วยไร่ อาจจะไปเอาหุ่นก้องห้วยไร่มาก็ได้เมื่อเห็นตัวเองแล้วรู้สึกยังไงนะคะ ทางด้านหนุ่มสิงโต นำโชคเนี่ยบอกว่าใจผมรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยอยากใส่กรอบนะ ไม่ได้หลงตัวเองหรือว่าอะไร แต่รอบนี้ออกกำลังกายเยอะ ก็เลยคิดว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก อย่างน้อยวันนึงหันมาเห็นมันก็จะกระตุกใจให้เราออกกำลังกาย feedback จากแฟนๆเนี่ย สิงโต นำโชคบอกว่าตอนแรกคิดว่าเขาเห็นแล้วไม่น่าจะอะไรหรอก เพราะเราเองก็ออกกำลังกายและโพสต์อยู่ตลอด เลยคิดว่าไม่น่าจะตื่นเต้นอะไร แต่ด้วยองค์ประกอบพอมันเป็นแสงของมืออาชีพที่เขาถ่ายแบบกัน มันก็เลยทำให้คนดูฮือฮาตกใจขึ้นมาอีกรอบนึง แล้วก็แชร์กันเยอะ แชร์จนเขินเลยนะ ทำเพลงยังไม่แชร์เยอะขนาดนี้ จริงๆว่าจะเลิกทำเพลงแล้วหันมาถ่ายภาพอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าได้ยอดแชร์เยอะนั่นเองค่ะ